สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนทิดาบุญปกครอง ชื่อเล่นชื่อมัดหมวยค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ที่อยากมาเป็นดีเจเพราะว่าอยากจะลองพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะ ปัจจุบัน ก็ทำงานอยู่บ่อนคาสิโนนะคะ ก็เป็นล่ามภาษาพม่า ภาษาอังกฤษด้วย เคยจัดรายการวิทยุนะคะ แล้วก็ชอบการพูดคุย ชอบการที่ entertain ให้คนสนใจก็คือทำให้คนมีความสุขในการดูเราฟังเรา ความสามารถมีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความพยายามสูง หนูชอบในเรื่องของอะไรที่เรายังไม่เคยทำ หนูไม่ใช่คนเก่งค่ะ แต่หนูมั่นใจว่าหนูทำได้ในสิ่งที่หนูคิดไว้ หนูเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างตรง มีอะไรก็ชอบพูดตรงๆ ก็เลยคิดว่าการที่เราเป็นตัวเราแบบนี้อาจจะมีอะไรที่แบบแปลกๆนำเสนอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเราสนุกตามเราก็ได้ และหนูก็มั่นใจว่าหนูทำได้ ขอบคุณนะคะ